เออ FC เบื่อกันแล้วยังไม่รู้ นะแม่วันละ10 รอบ20 รอบนะ
โอ้ยเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณเราไม่มีการเบื่อกันนะคะ
เออ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปไหนแม่
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์รอบหน้าเราจะออก
นอกสถาน
นอกสถานที่บ้างไปทุ่งนาค่ะนะคะ
เอ อไปเปลี่ยน
ไปรีวิวของกันที่ทุ่งนาค่ะข้าวกำลังเหลืองอร่ามนะคะ ทุ่งนาของพระมหาเทวีเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นในการนี้นะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณที่ติดตาม 2,000 โอ้ย 3,000 มาเร็วมากนะคะขอบคุณค่ะสำหรับยอดไลค์นะคะ 3,000 ของ 3,000 คนที่เข้ามาดูนะคะ
อ่ะใกล้ๆหน่อยดีกว่าเนาะ
วันนี้นะคะเราจะทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนะคะให้โฟนอินมาเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องสเปคของแต่ละคน
นะคะ บุคลิกหรือว่าสเปคของแต่ละคนที่จะเลือกมาเป็นเจ้านางเจ้าหลวงอะค่ะ
บอกว่าแบบชอบหน้าตาแบบไหนอะไรแบบไหน
โอ้ย 3,900 คนมาแบบปังๆโอ้ย 4,000 แล้วเห็นไหมโอ้ยนะคะ 4,100 เพราะฉะนั้นใครอยากต้องการเจ้านางแบบไหนสเปคยังไงนะคะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะกับพระมหาเทวีเจ้า
เออ อยากถามสเปคของแต่ละคน
อยากถามสเปคของแต่ละคนและในการนี้นะพระมหาเทวีเจ้าก็จะได้ตอบได้ว่าสเปคของใครของพระมหาเทวีเจ้ายังไงของพวกเธอยังไงนะคะ
เออ เออ
ของอีทิพย์ยังไงเพราะฉะนั้นโอ้ยมึงอะไม่คันกีสักนิดเลยอีดอกทองแหมแต่งตัวด้านชายตั้งแต่
ขันกี
ช่วยใดหน่อย เอาช่วยหนีบหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนะ นี่อะไรอ่ะเพราะฉะนั้น 4,600 ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะคะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาในชุดนี่ค่ะนะคะเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็คือไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะคะบรรทมเพราะเหนื่อยกันมาเยอะแล้วค่ะ
มาในลุยญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่น
นะคะ นะคะเพราะฉะนั้น 4,800 คนสวัสดีค่ะแชร์คนละ1แชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะขอแชร์คนละ1แชร์ 4,800 คนเนี่ย นะคะ ไหนโทรศัพท์เมื่อกี้แล้ว
ฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ย 5,000 แล้วค่ะนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะคะเราจะเปิดการรีวิวสินค้านะคะ CL นะคะกันแดดเพราะฉะนั้นนะคะนี่ค่ะ
อ่า
CL กันแดดนะคะนี่ค่ะเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
FC ที่น่ารักขานี่ค่ะ นะคะ นี่แหละโอ้ยปึ้ง จึ้งมากนะคะ CL เนี่ยนะคะครีมกันแดดของเขา
แม่รีวิวให้เขาดูเลยเนื้อรสนะ
นะคะ เนี่ยนะคะ
ดูให้ FC เห็นสิ
ผสมรองพื้นนะคะเนี่ย
ผสม
นะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเลยเห็นไหมเราเกลี่ย เกลี่ยไปเลยค่ะนะคะเกลี่ยไปเลยเพื่อเห็นไหมไม่เหนียวเหนอะห่นะ
แม CL เขาไม่ได้ผสมรองพื้นนะแม่นะ เนี่ย CL หน้าเด็กนะแม่เขาไม่ได้ผสมรองพื้นนะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมแห้งเร็วแล้วก็แห้ง
ลดนะเนี่ยน้องทาอยู่วันนี้ดีจริงๆอ่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะคะ สรรพคุณของครีมกันแดด CL ไหนอะนี่มึงเห็นไหมกันแดดผสมรองพื้นอีควาย
อ๋อผสมรองพื้นเหรออ้ายตายแล้วลืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
CL
เออ
ผสมรองพื้นเพราะฉะนั้นนะคะ ช่วยอะไรบ้างหนึ่งทำให้หน้าเด็กตั้งแต่แรกที่ใช้เลยค่ะครั้งแรกที่ใช้ทำให้หน้าเด็กนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์แรกที่เป็นสารสกัดไฮยาจากประเทศญี่ปุ่น
เลิศ
นะคะเป็นสารสกัดตัวแรกแล้วก็ตัวใหม่นะคะเป็นสารสกัดไฮยาจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น
อ่ะ
CL ของเรานะคะผสมรองพื้นนะคะอีที่มันโง่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้จดไม่ได้จำในการนี้นะคะทาตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องลงแป้งพับไม่ต้องลงครีมบำรุงค่ะ
เออ
นะคะโอ้ยจบอยู่ในหนึ่งตัวไปเลยค่ะอีเทป
หน้าเนียนไปเลยนะหน้าเด็กไปเลยแม่
หน้าฉ่ำมงไปเลยค่ะ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมงหนึ่งต้องลงแล้วค่ะ CL เนี่ยนะคะ
เออ
มงหนึ่งต้องลงแล้วนะคะ FC ที่น่ารักนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้เราสุขภาพหน้าเด็กลงจาก20เหลือ15นะคะจาก15เหลือ10ปีอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ
อ่ะ <laughs> เก่ง
แล้วก็กูไม่ได้แกล้งหรอก
เออ
หน้าเด็กจริงง้อโอ้ยแกงแล้วขายขำดอกทอง
<laughs> เอออ่ะโอเค
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืม CL นะคะตัวนี้นะคะนี่ค่ะกล่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะกล่องมันจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ CL
อ่ะ อ่ะ อ่ะปักหมุดไว้ที่เพจแล้ว
นะคะปักหมุดไว้ที่เพจแล้วเพราะฉะนั้นการรีวิวสินค้าอะไรที่ดีเราก็ว่าดีค่ะโอเค
อ่ะโอเค
ต่อไปนะคะจะทำการโฟนอินนะคะจะทำการโฟนอินขอบคุณสำหรับ601คนออก 6,100 นะคะขอขอบคุณค่ะนะคะอ่านคอมเมนต์เรามัน test วัยรุ่นใช่ต้อง test วัยรุ่นเท่านั้นค่ะนะคะ เนียนจริงนะคะมึงไม่ต้องแกงเรื่องฟันเรื่องอะไรกูมารีวิวสินค้าของเขารองพื้นค่ะไม่ต้องโง่นะคะไม่ต้องโง่นะคะมงหนึ่งใช่มงหนึ่งเท่านั้นนะคะเขาเอาความสวยความงามเขาไม่ได้เหลือกเอาของที่โง่ๆมาเพราะฉะนั้นอย่าโง่
จริงอะไรรถ เออ อ่า เออ ขายสวย
นะคะ สาวญี่ปุ่นใช่ มาในลุคสาวญี่ปุ่นค่ะเราโป๊แล้วเราแต่งตัวยั่วแล้ววันนี้มาในเปลี่ยนสไตล์สาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นตามนี้เลยค่ะ CL ค่ะเพราะว่ามีส
เออ ไทยยา
ารสกัดนำเข้าไฮยาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะไว้สาค่ะ อะไรดีกว่าดี
อะไรดีแม่ลีก็บอกว่าด
เออ
ี
กูก็บอกแล้วว่าดีนะคะ
เออ
ทำการโฟนอินเข้ามาค่ะ
อืม
พร้อมแล้วกับการโฟนอิน
อืม
อ๋อมาแล้ว
ปัญหาเลือกสเปคของแต่ละคนนะ
ฮัลโหลค่ะ
อยากคุยกับแม่หญิงลีค่ะ
ค่ะสเปคของแต่ละคนเป็นยังไงคะ
คุณแม่ขา
ค่ะ
ใช่แม่หญิงลีหรือเปล่าคะ
โอ้
ก็ใช่สิคะโอ้ย
แม่หนูมีสเปคตายตัวแล้วค่ะหนูเจอผู้ชายแล้วเมื่อคืน
ไว้ <laughs> เออ
โอ้ยสเปคเป็นยังไงบ้างลูก
แม่พวกหนูชื่อยุยี่นะ
อีโอ้ยน้องยูยี่นี่โทร
เออ
แม่ค่ะ
ติดตลอด
สเปคแม่เป็นแบบไหนหรอ
เออ สเปคแม่เป็นแบบไหนสเปคแม่แบบผู้ชายบ้านๆค่ะมีกล้ามมีเนื้อค่ะ
เออ เออ
โอ้ยทรงโจรแบบนี้หรอแบบมายึดแล้วก็ขโมยของแบบนี้ป่ะ
ถ้าส่งโจรแล้วพักก่อนจ้ะ
อ้าวแล้วทรงบ้านๆนี่เป็นยังไงหรอแม่
เออ อ๋อเป็นผู้ชายเทศบ้านๆที่ขยันทำงานทำเงินไง
ฟิลก่อสร้างแบบนี้หรอ
เออวิวก่อสร้างวิว แบบ อะไรอ่ะแบกไม้ยางอะไรแบบนี้
แม่
โอ้
แม่หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะแม่
เออ ค่ะปรึกษามา
ไม่สิพี่หนูมีเรื่องจะฟ้องมากกว่า
ว่าไงคะ
อีที่ค่ะแม่เขามาเล่าเรื่องแม่ให้หนูฟังวันนั้น
เออ
ว่า
อีที่บอกว่าแม่ไปแอบเปิดซิงกับพม่าก่อสร้างบนตึก
ว่า
มึงนี่เมื่อไหร่เทป
เออ
มึงนี่เอากูไปแกงได้จริงๆสัตว์
แม่แล้วก็มีอีกเรื่องค่ะแม่
เออว่ามา
เก่งแรงมาก
เขาบอกว่าแม่ตอนที่จะไปหาผู้ชายอ่ะแม่ไม่เคยแปรงฟันเลย
โอ้ ตายแล้ววันนี้ยาสีควันถึงแล้วค่ะ
เออ
เออ ยาสีควัน
แม่อยากเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ
โอ๊ยได้หมดเลยค่ะขอให้ดินปูนกูกระจายพอค่ะ
แม่หนูอยากรู้ว่าแม่มีเพศสัมพันธ์ตอนอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่ต้องถามแม่หรอกค่ะกูถามมึงก่อนว่ามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เออ
หนูยังซีค่ะแม่ตอนนี้คือยังไม่มีใครมายึดหนูเลยหนูอยาก
ไว้
โอ้ยตายแล้วอย่าพูดแบบนั้นนะน้องยูยี่เออ
เออ
โอ๊ยแต่ว่ายุ้ยอยากมีผัวแม่ช่วยหาผัวให้หนูหน่อยได้ไหม
เพราะฉะนั้นแม่ก็หาไม่ได้ทีเพราะฉะนั้นต่างคนต่างหาเอง
แม่แล้วตอนที่แม่ได้กับผู้ชายครั้งแรกเป็นแบบไหนบ้างอ่ะแม่
โอ้ย
จริงเลย
ไม่ต้องมาถามเลยค่ะความรู้สึกนั้นมันผ่านไปแล้วใหญ่กูควรกลับมาคิดเลย
เอา
แล้วผู้ชายที่แม่ได้คุยประมาณไหนอะเท่าแบบกระป๋องโค้กไหม
โอ้ย กูไม่รู้ค่ะกูบอกขนาดไม่ถูก
เออ
เออ
เออเพราะว่าแม่เป็นรุก
แม่ แล้ว
แหมแม่เป็นลูกอีดอกทอง
แม่อยากเป็นชาว ไหม
แหมเป็นดาวผู้ชายอิสลามมาก่อนอีสัตว์ ขายโง่
มึงด่ากูอ่ะอีแม่
อะไรกูด่าอีเทปไม่ใช่ด่ามึงอีโง่
แม่อยากแกล้งลูกแบบนี้ยุยี่ไม่ได้นะยุยี่จะร้องไห้แล้วถ้าแม่ด่า
โอ้ยแม่ไม่แกล้งยูยี่หรอกจ้าไม่รักยูยี่ยิ่งกว่าอะไร
แม่คะหนูจะไปเสด็จไปยังเมืองทิพย์ได้ไหมคะแม่
มาเลยค่ะเมืองทิพย์ยินดีต้อนรับค่ะ
หนูอยู่หัวเมืองยะลาค่ะจะเจอกับแม่แล้ว
โอเคค่ะ
หวย
แม่เดี๋ยวหนูโทรไปนะแม่ถ้าถึงเมืองทิพย์
โอเค
หนูจะกลายร่างเป็น
อ้าวฝั่งเขายังไม่จบ
อ่ะกลายร่างพอก่อนพักก่อนให้คนอื่นบ้างนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
<laughs> เออ
แม่ใช่ไหมคะ
ค่ะพูดดังๆหน่อยค่ะไม่ใช่ว่าพูดเหมือนกับคนกำลังเอากันค่ะ
<laughs>
โอ๊ยตายแล้ว เออว่าไงคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะว่าไงคะคอนเทนต์ก็คือว่าสเปคของคุณคุณชอบแบบไหนคะ
คอนเทนต์อะไรนะคะคุณแม่
ฉันถามว่าคอนเทนต์ก็คือนะคะคุณชอบผู้ชายสเปคแบบไหนคะ เอาหัวเราะกันยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นพักก่อนค่ะพักก่อนพักให้ไปคิดก่อนเอาต่อไป
เออ เออ อ่ะ
นะคะต่อไป ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคอนเทนต์ของ ผู้หญิงในแบบฉบับของคุณคุณชอบ
ผู้หญิงแบบไหน
คนแบบไหนคะ
อ๋อ ไม่
สเปกอ่ะ
สเปคของคุณน่ะคุณชอบผู้หญิงแบบไหนโอ้ย
ชอบ
อ้าวผู้ชายตอบไม่ได้
ดาครับ
อะไรนะ
ชอบแบบอินดา
อ๋อชอบแบบลินดาโอ้ย
วายแม่หนูสวยแม่หนูมาเช็คเลยลูก
เพราะฉะนั้นอีลินดามาแล้วขั้นหนึ่ง
เออความสวยอ่ะ
นะคะคืนนี้ก็มึงก็ นะคะเจ้าหลวงคืนนี้ก็ไปคิดไปฝันถึงอีลินดาอย่าลืมโทรหามันล่ะ
เบอร์นี้เบอร์ลินดาไหมครับ
อันนี้แหละเบอร์อีทิปแน่นอน
เออโดนแน่
นะคะ
ทำอะไรอยู่อะครับ
เพราะฉะนั้นในการนี้ก็คือกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะเจ้าหลวงเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะปรึกษากับอีลินดาตอนค่ำนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ๆนี่ไงแม่
โอเคต่อไป
อื ม
ต่อไปโอ้มีคนชอบไปแล้วหนึ่งนะ
อ่ะ เห็นไหมล่ะแม่ไม่มีใครชอบแม่เลยเหรอ
เออของกูไม่มีเออ
เออ
ฮัลโหลค่ะ
ใช่พระมหาเทวีเจ้าไหมครับ
ค่ะพระมหาเทวีเจ้าค่ะ
ผมแบบผมชอบแบบว่าขี้เล่นหน่อยอะครับ
ค่ะคอนเทนต์ของคุณชอบคนแบบไหนคะ
ชอบแบบขี้เล่นคนแบบขี้เล่นแบบเล่นเก่งๆอะครับ
ชอบผู้หญิงขี้เล่น
อ๋อชอบผู้หญิงขี้เล่นแบบนั้นเหรอคะ
ครับ
อ๋อดีแล้วค่ะจะได้เล่นกันทั้งวันทั้งคืน
อันนี้โฟนอินจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
โอเคค่ะจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะ
เออ
สไตล์ของคุณก็คือคอนเทนต์ของคุณก็คือชอบผู้หญิงขี้เล่นอย่าเล่นเขาเยอะเกินนะ
ครับ
โอเคค่ะ
กับ
แม่รีบ
เออ เพราะว่าให้คนอื่นบ้างนะคะเอาโทรเข้ามา
แหมพอตัวเองไม่ใช่สเปคเขาก็รีบวาง
แหมกูไม่ได้นั่งอวยยศแบบมึงหรอกอีดอกทอง ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลอ้าว
ผู้ชายตกใจเสียงไหมล่ะแม่
เฮ้ย แหกปากเสียงมึงมากกว่าอีดอกทองอ้าวว่าไงคะ
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าของรถม้าครับผม
สวัสดีค่ะ ชอบผู้หญิงแบบไหนคะคอนเทนต์น่ะ
คอนเทนต์ผมชอบเจ้าหญิงผู้หญิงแบบพระมหาเทวีเจ้าเลยครับ
เอ
ว้ายความสวย
อมาแล้วค่ะ
เนี่ยพระมหาเทวีเจ้าจะชอบหนุ่มเหนือรถม้าไหมครับ
อ๋อชอบอยู่ตลอดค่ะเมืองรถม้าน่ะชอบเออ
พอจะทำให้พระมหาเทวีเจ้ามีอารมณ์กับผมไหมครับ ดีที่รักครับผม
ค่ะเอายังไงอย่างนั้นนะคะโอเคคอนเทนต์นี้ก็โอเคค่ะ
รักพระมหาเทวีเจ้านะครับ
ค่ะพระมหาเทวีเจ้าก็รักเจ้าเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เออจุ๊บจุ๊บอ้าวต่อไป
สงสารผู้ชายอะแม่
นะคะแหมที่ของกูสงสารผู้ชาย แล้วเวลาทีมึงล่ะกูไม่สงสารผู้ชายเหรอฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะเจ้านางว่าไงคะ
ไม่ต้องถามผู้ชายเหรอพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมคะ
ค่ะว่าไงคะ
อ๋อสวัสดีค่ะเจ้านางว่าอะไรคะพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมคะ
อ๋อฉันตอบไปแล้วค่ะ
ว่าไงคะอิงเขินน่ะติ๊บเขิน
เขาเขินแม่
อ๋อไม่ต้องเขินค่ะ
มันตอบไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องเขินนะคะลูก
อ๋อไม่ต้องเขินค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พระมหาเทวีเจ้านะเจ้าคะ
ค่ะ คอนเทนต์ค่ะ ชอบสเปคผู้ชายแบบไหนลูก
รักพระมหาเทวีเจ้านะเจ้าคะ
อ๋อ
เอา
โอเคค่ะรักก็รักค่ะโอเคขอผ่าน เออโอเคต่อไปค่ะไม่ฟังคอนเทนต์เลย
เอออืม
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับแม่
ค่ะ ชอบสเปคแบบไหนคะชอบผู้หญิงแบบไหน
แม่ผมชอบผู้ชายครับ
อ๋อชอบผู้ชายแบบไหน
เออ เออ
อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าผมโทรมาจากหัวเมืองอุดรธานีนะครับ
โอ้ยมาจากหัวเมืองอุดรสวัสดีค่ะ
เออ โอเค
อากาศหนาวมากเลยแม่
เพราะฉะนั้นอากาศหนาวพระมหาเทวีเจ้าก็หนาวหัวใจอยู่เหมือนกันค่ะ
สเปคผมก็คือผมชอบหนุ่มใต้แม่หนุ่มนคร
โอ้ยหนุ่มใต้หนุ่มนคร
วายแม
โอ้ยมาจากหัวเมืองพระเหรอคะชอบหัวเมืองพระเหรอ
่
ใช่ครับพอดีเคยแอบชอบผู้ชายที่นั่นครับแม่
วาย
เออเพราะฉะนั้นแอบชอบผู้ชายที่นั่นก็ขอให้นะคะขอให้มีความรักความชอบตลอดไปนะลูกนะ
ครับชอบคนเข้มๆดำๆครับผม
โอเค โอเคค่ะโอ้ยชอบคิ้วคิ้วเข้มดำดำ
เออ
เออ
แล้วก็อะไรอีกถามดู
อะไรอีกคะ
ก็ขออวยพรให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เธอก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกันค่ะลูก
ครับขอบคุณมากครับแม่
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สายต่อไปเลยค่ะอย่าลืมคอนเทนต์นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนคะ
อันนี้ใช่ที่ดามังมีหรือเปล่าคะ
ฉันถามว่าชอบ คอนเทนต์ชอบผู้ชายแบบไหนฟังคอนเทนต์ก่อนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะชอบผู้ชายที่
ไม่ใช่มึงไปถามเรื่องเมืองมีด
ล่ำล่ำสายฝอค่ะ
อะไรนะ
ล่ำล่ำสายฝอค่ะ
ลำลำสายฝอโอ้ยโอเคดีมาก
ใช่ค่ะ
ได้มากี่ครั้งแล้วคะ
ปับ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 ค่ะ
ได้มากี่ครั้งแล้วคะ
ยังไม่เคยได้อะค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ก็ไปหาซะค่ะ
ที่หัว ที่เมืองที่มีพอมีให้พอมีให้ไหมคะ
พอค่ะเพราะว่าอุปราชที่ว่าส่งมาจากหัวเมืองต่างๆอ่ะประจำอยู่เมืองทิพย์เยอะมากค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยพอดีว่าหนูอยู่หัวเมืองกรุงอะค่ะเดี๋ยวจะลงไปหัวเมืองมีดหัวเมืองทิพย์นะคะ
โอเคค่ะก้อยมาเร็วๆนะคะคนเมืองทิพย์รออยู่ค่ะ
เคยได้กับอีทิพย์ไหมคะ
ไว้
โอ้ย แหมนะคะกูมีหีด้วยกันจะไปมั่นหน้ามั่นไรไปเอากับอีทิพย์
เออ
เออ
อ่าโอเค
หรือว่ามึงต้องการจะเอากับอีทิพย์คะกูจะได้หลีกทางให้
<laughs>
ไหนมึงบอกกูมาสิเดี๋ยวค่อยวางก่อนนะ
เออ
ถามเรื่องนี้ขึ้นมาหรือว่ามึงต้องการอีทิปแล้วก็มา แบล็กเมย์กูเนี่ย
เออ
ไม่เอาคนอย่างอีทิพย์หรือจะมาเทียบเคียงบารมีของกูหาได้เทียบเคียงไม่อีธิดามึงมีด
เออ
โอ้ยตกลงว่าใครเป็นเมืองมีดใครเป็นเมืองทิพย์กันแน่ กูหาแจ้งใจในตัวมึงไม่นะคะกลับไปกินยานอนก่อนนะ โอ้ย
โอ้ยขำ
นะ แต่ละคำถามแต่ละความเห็นเอาให้นั้นๆหน่อยฮัลโหลค่ะ
นี่ใช่แม่ไหมครับ
ค่ะพระมหาเทวีเจ้าค่ะไม่ใช่แม่
แม่อยากกินกับข้าวฝีมือแม่จังเลยครับ
อ๋อมาค่ะเดี๋ยวจะทำให้ทาน
แม่ครับมีอะไรจะถามครับ
ค่ะถามมาเลยค่ะคอนเทนต์ของคุณชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
อ๋อผมชอบผู้หญิงแบบแม่ครับ
อ๋อถ้าชอบแบบฉันก็มาเลยค่ะเดี๋ยวจะจัดให้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ
วะ
เดี๋ยวฉันจะพักไลฟ์สดแล้วก็ไปจัดกับเธอค่ะ
เออ
พักไว้สดมาจากกันเลย นี่ปากซีดไปนิดนึงนะแม่ต้องเติมปากสักนิดนึงนะ
เอาถ้าเติมปากให้แดงกว่านี้ก็คงจะออกมาจากเล้าไก่แล้วแหละลูก <laughs> นะคะ
ครับครับแค่นี้ครับแม่
โอเคครับโอเค เห็นไหม มันน่าจังเลยนะมึงนะ
เออ
เอาต่อไป
สงสารผู้ชายบ้างแม่
โอ้ยกูไม่สงสารหรอกมึงอะต้องสงสารตัวมึงเองนะคะอีทิป ฮัลโหลค่ะ
นี่ใช่แม่ลีไหมครับ
ค่ะพระนางสิกขเทวีกูไม่ใช่แม่ลีพระนางพุ่มทอง
แม่นี่หนูเองหนูเจ้านางพีพีแห่งหัวเมืองกาญจนบุรีค่ะ
อ๋อไหว้ค่ะลูกไหว้สาค่ะ
ใครนะ
เป็นหนูไหว้สาแม่เหมือนกันค่ะโอ้หนูวันนั้นหนูเข้าไปดูในเฟซค่ะไปเจอรูปแม่
แล้วก็
ไปเจอรูปแม่ว่าแม่เคยมาเที่ยวเมืองกาญจริงไหมแม่
จริงค่ะ
จริงเหรอ
ที่สังขบุรีแล้วก็ไปด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ
เจอแม่ โอ้ย ตอนนี้ใจเต้นมากแม่คือใจเต้นตึบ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 แบบ
ใช่ นะคะแม่นี่คือเรื่องจริงนะคะ
แม่โทรติดได้แน่เลย
FC กาญจนบุรีแม่เคยไปอำเภอสังขบุรีแล้วก็ได้ไปตักบาตรตอนเช้ากับพวกอะไรเขาเรียก พวกมอญไหมอ่ะ
คนมอญ
ข้ามมอนใช่ไหมแม่
สะพานมอญน่ะจะไปถ่ายรูป
ใช่ โอ้ยก็จะโทรติดสุดยอดมากแม่ในแม่อยากรู้เรื่องกระทะไหมอ่ะเป็นไงมั่งอะแม่
อะไรนะ
กระทะไหม
เรื่องกระทะไหมวันนี้
กระทะไหมโอ๊ย มันไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะเราใช้กระทะทำใหม่ดีนะที่ว่าไม่ลงน้ำมันไม่ลงเครื่องไป
เออ
นะคะ
ค่ะโอ้โหเป็นห่วงแม่มากหรือว่าจะมีการลอก
ถ้ากระทะนั้นถ้าว่าเราลงเครื่องไปโอ้ยวันนี้เสียดายมากเลย นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราไม่รู้ไงว่าขอบมันเป็นพลาสติก
เออ
นะคะเราไม่รู้จริงๆนะคะ
อ๋อปลอดภัยไว้ก่อนนะแม่ safety first
ใช่ ปลอดภัยแล้วค่ะลูก
อวยพรหนูหน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอให้ประสบความรักความเจริญคิดการใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะลูกให้มั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปนะคะแล้วอย่าลืมล่ะเดี๋ยวถ้าแม่มีโอกาสไปกาญจนบุรีแม่ก็จะไปอีกค่ะสังขบุรีตรงนั้นจะไปอีกค่ะ
โอ้ถ้าเกิดแม่มานะแม่เอาเบอร์แม่บอกพี่เมย่านะที่หนูให้เบอร์ไว้เวลามาจะได้มาหาหนูด้วย
โอเคค่ะแม่จะต้องไปจ้ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าชอบมาก
ให้แม่มันขวัญยืนนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะลูกฟังแม่ก่อนที่ตรงนั้นน่ะแม่ชอบมากตรงที่ว่าเขาทำบุญแล้วมันได้จริงๆอ่ะได้ผลบุญได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆอ่ะ
ครับ ใช่ค่ะ
ได้มีความสุขได้แต่งกายชาวมอญได้ใส่ชุดชาวมอญได้ตักบาตรแบบมอญโอ้ยดีมากดีมากหาที่ไหนเป็นไอดอลไม่ได้แล้วค่ะตรงที่นั้นอย่างเดียว
แบบ แม่ได้ลงเรือไหมคะ
ก็ได้ลงไปค่ะในวัดที่ว่าอยู่กลางน้ำเขาเรียกวัดอะไรลูก
วัดวิเวการามค่ะ
นั่นแหละแม่ก็ได้ไปนะแต่ว่ามีแต่โบสถ์อย่างเดียว
นี่ทททต้องเข้าเลยไหมแม่
นะคะมีแต่โบสถ์อย่างเดียว
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอให้แม่มีความสุขนะคะพี่เมย่าขอให้พี่เมย่ามีความสุขเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็เต้ต้องมาอ่านไลฟ์กันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า
ค่ะต่อไป
โอเคไม่อ่านเมนบ้างอ่า
นะคะ ในการนี้ 6,100 คนนะคะ ทรงผมลองทรงแล้วหนึ่งไม่ใช่ลองทรงค่ะ นะคะฝากกันแดด CL ด้วยนะคะค่ะนะคะกันแดด CL นะคะก่อนที่ว่าเราจะนั้นไปอะค่ะนะคะอย่าลืมนะคะกันแดด CL ตัวนี้นะคะ
ไม่เอาออกมาเลยแม่
เป็นแบรนด์ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศนะคะโอ้ยกลัวเอาออกสองหนสามหนแล้วนะคะเนี่ยเป็นแบรนด์ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่นะคะเป็นแบบนี้เลยของเขาดีจริงๆกันแดดหน้าเด็กเนี่ยจะทำให้เราอ่ะใช้แล้วหน้าเด็กจริงๆนะคะน้องนะคะขอบคุณนะคะที่ว่าเข้ามาติดตามขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ทุกกำลังใจนะคะนี่ค่ะนะคะของเขาดีจริงๆกันแดดหน้าเด็กเนี่ยผสมรองพื้น
เออ
CL นะคะมีหนึ่งเฉดสีเหมาะกับทุกสภาพผิวเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะสภาพผิวไหนก็คือใช้ได้แล้วก็นะคะใช้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจะเห็นผลว่าเรามีสารสกัดจากไฮยานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ทาตัวนี้ตัวเดียวจบไม่ต้องลงแป้งพับไม่ต้องลงครีมบำรุงค่ะ นะคะอ่านให้ฟังแล้วนะคะบอกให้ฟังแล้วว่าโอ้ยคนที่ว่าไม่ต้องการลงแป้งพับให้มันหนาไม่ต้องการลงครีมบำรุงให้มันเลอะมันอะไรแบบนี้ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะกันแดด CL เลยค่ะนะคะ กันแดด CL มีความสำคัญกับเรามากแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ปักหมุดไว้แล้วนะใครสน
ปักหมุดไว้แล้วเนี่ยค่ะนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะกันแดดของเขา
คือแบบ
นี่ค่ะ
ลงแล้วก็ไม่ต้องลงแป้งลงอะไรก็คือได้เลย
นะคะ
นะ
นะคะเข้าใจนะคะว่าไม่ต้องลงแป้งลงอะไรถือเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ
หน้าเด็ก
นะคะหน้าเด็กมากกันแดด CL เนี่ยนะคะเนี่ย เห็นไหม ของเขาอะดีจริงๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นกันแดดของเขาอะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเห็นไหมแล้วก็ขาวด้วยเกลี่ยให้ดีๆนะคะเกลี่ยให้ดีๆเห็นไหมใส่ขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ใส่
นะ เพราะฉะนั้นนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะขอบคุณสำหรับคนติดตามขอบคุณที่คนเข้ามาดูนะคะต่อจากนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะนอนหลับให้ตื่นเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วก็ครอบครัวที่เข้ามาดูพระมหาเทวีเจ้านะคะขอให้มั่งมีสีสุขครอบครัวมีความเจริญแล้วก็เป็นอะไรอ่ะได้เงินทองไหลมาเทมานะคะทำการก็ให้มีขั้นมีตำแหน่งนะคะคนที่รับราชการมีขั้นมีตำแหน่งแล้วก็อย่าลืมนะคะ รองพื้น CL กันแดด CL เนี่ยนะคะผสมรองพื้นเลยนะคะสวยในหนึ่งหลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องลงรองพื้นไม่ต้องลงแป้งลงอะไรมันเยอะนะคะกันแดด CL ก่อนจากกันไปขอ
เรื่องไอ้นั้นน่ะ
นะคะ อะไร
ครัวเมืองทิพย์ EP 3
นะคะครัวเมืองทิพย์ EP 3 ก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ผัดสตอ
นะคะ ผัดสตอหมูตามตำรับโบราณของเมืองทิพย์เพราะฉะนั้น
รอติดตามได้ทางช่อง
นะคะเข้าไปดูเลยในช่อง VEEN ช่อง YouTube ค่ะนะคะ VEEN คนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเข้าไปดูเลยค่ะนะคะก่อนจะจากกันขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็กราบสวัสดีที่ติดตามพระมหาเทวีเจ้าคนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค number one
เห็นไหมนั่งไลฟ์สดไม่ใช่นานที
โอ้ยแม่อย่าวีนนุ่น
นะคะ
อ่ะ
อะไร
สวยไหมหนูจะให้เขาดูว่าแม่สวย
นะคะนี่ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะ number one
โอเค